ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่แบบจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องอัดคลิปนะครับอัดคลิปแบบว่าอัดคลิปแล้วก็ไปตัดต่อแล้วก็ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบเพิ่มยอด sub เรา ก็คือต้องกดตัดนะครับก็คือให้ไอ้สีแดงๆนั่นน่ะมันมาอยู่ตรงกลาง โอเค เอาครับหลังจากนั้นเราก็ต้องกดอัปโหลดคลิปเผยแพร่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็แบบปกติเลยเหมือนชีวิตจริงอะแต่ไม่เหมือนไงชีวิตจริงผู้ติดตามคือยังไม่ถึงเท่านี้นะก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ชีวิตจริงก็กดติดตามให้ถึงสัก1,000 sub นะครับ เอาครับ อัปโหลดคลิปเสร็จละซึ่งผู้ติดตามเราก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่มาดูกัน อยู่ที่200กว่าละ236 sub นะครับก็เยอะนะแต่ชีวิตจริงก็ไม่ขนาดนี้นะ ครับเราก็ต้องอัดคลิปไปเรื่อยๆครับก็คือ 10,000 sub ครับเราก็ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไลฟ์สดแล้วได้อะไร คือตอนนั้นยังโง่อยู่นะครับ ก็คือไม่รู้นั่นแหละว่าไลฟ์สดแล้วมันไม่ได้ตังค์ แต่มันยอด sub มันไม่เพิ่มนะครับไลฟ์สดแล้วยอด sub ไม่เพิ่มแต่คือไลฟ์แบบเพื่อคนดูไง แต่คนดูไม่ได้ทำเพื่อผมไงเพราะคือไม่กดติดตามให้กันเลย <coughs> ผมงอนละ <coughs> โอ้ยแล้วเราก็ เลิกไลฟ์ดีกว่าคนดูไม่ได้เลย ครับแล้วเราก็ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาทำคลิปต่อเลยนะครับผมก็คือผู้ติดตามยังไม่ถึงพัน sub หรือ10,000 sub วะ 10K อ่ะ น่าจะ 10,000 sub คือเราต้องเป้าหมายเราก็ต้องไป 10,000 sub เพื่อจะได้เล่นเกมต่อไปเฮ้ย 99% เป็นไง โคตรเทพอะฟลุกนะครับ ก็คือเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือ1 ล้าน sub นะครับ ก็ดูให้จบนะครับจะได้รู้ว่าผมถึง1 ล้าน sub ไหม ก็คือแบบก็ไม่รู้นะครับไม่อยากจะบอกครับ ก็คือไม่รู้นะครับว่าถึง1 ล้าน sub ไหมนะครับผม ก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน ติดตามในชีวิตจริงอ่ะ อุ้ยคนดูได้กี่ sub มาดูกันตอนนี้เราก็อยู่ที่600 sub นะครับ ดูอย่างเป็นเลข8 <laughs> เฮ้ยได้มาตั้ง681 sub เลยแน่ เยอะจัดเยอะจัด โอเคครับเราก็ทำคลิปต่อเลยนะครับผม ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ทำคลิปไปเรื่อยๆนั่นแหละโอเค โอเคครับตอนนี้ ผู้ติดตามเราก็ถึง 10,000 ซับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แบบตัดมานะครับก็แบบก็คือไม่ได้ตัดแหละครับผมเสกกันนะครับผม โอเคครับเราก็มาทำคลิปเกมที่2นะครับเกมต่อไปแล้วครับเรามาดูกันว่าผู้ติดตามเกมนี้จะได้เท่าไหร่ครับก็คือแบบมันน่าจะเยอะกว่าเดิมนั่นแหละ ก็มันก็ต้องเยอะกว่าเดิมอยู่แล้ว โอเคครับ เราอัดคลิปเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาตัดนะครับผม ต้องตัดให้แบบให้ได้แบบตรงกลางอ่ะ ถึงจะแบบดีๆ คลิปมันออกจะมาดีแล้วก็มีคนดูเยอะ นะครับตอนนี้เราก็มาเพิ่มหลอดความเครียดนะครับเพิ่ม นะครับเราก็กินอาหารเลย แบบซื้ออาหารแพงไปเลยเรามีตังค์ไปละ นะครับ ทำคลิปต่อเลยนะครับเพิ่ม จะได้ผู้ติดตามเท่าไหร่วะอุ้ย 2,000 เยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราทำคลิปต่อเลยนะครับ คือแบบเป้าหมายเราก็คือ1 ล้านซับเนาะคนดู ก็ชีวิตจริงก็เป้าหมายก็คือ 1,000 ซับนะครับ ติดตามให้ด้วย โอเคฮะอุ้ย 94% เลยแน่ เยอะจัด 85% ถือว่าน้อยนะ เฮ้ยยังน้อยอยู่ โอเคครับแล้วก็กดติดตามทุย เราก็กดเผยแพร่คลิป รอคลิปเผยแพร่ให้เสร็จก่อนเรามาดูกันว่าผู้ติดตามจะเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ เฮ้ย 1,000 1,500 1,700 1,800 1,900 2,000 อุ้ย 2,500 เยอะนะ ไลฟ์เราไลฟ์สด เลยครับเราไลฟ์สด ก็แบบ ไลฟ์ทำไมก็ไม่รู้โอเคครับหลังจากไลฟ์สดแล้วเราก็มาจัดเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวเราเพิ่มเตียงเลยคือแบบ ยังไม่ได้นอนมาหลายวันละ ก็ไม่รู้ว่าเตียงเพิ่มก็ไม่รู้ว่าเตียงเพิ่มอะไรนะ เอ้ย เหมือนมันจะเพิ่มหลอดสีเหลืองๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันก่อน อยากได้แบบโต๊ะคอมใหม่เทพๆแต่ไม่มีตังค์ไง อันนี้เท่าไหร่วะอุ้ยโหแพงจัด แพงจังวะ แพงโคตรแพงอ่ะแม่งใครจะมีตังค์วะ gaming gear โคตรแพงอ่ะแพงเกิน แพงจัดโอเคครับเรานอนกันก่อนนะครับผม โอเคครับพอเรานอนเสร็จแล้วเราก็ทำคลิปต่อเลยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราทำคลิปเลยนะครับ ว้าวคนดูเยอะจัด ยัง เดี๋ยวจะต่อเลยนะครับผม ตัดต่อให้ทุกคนฟังคือมันยังไม่ถึง 100% เว้ยอยากลองให้ถึง 100% อ่ะอุ้ยเยอะนะ โอเคครับอัปโหลดคลิปเลยนะครับ เราเพิ่มหลอดความเครียดก่อน เงินเราตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 12K นะครับ 12,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรา ทำอะไรดี ก็ เรากินอาหารก่อนนะครับ เราแบบเอาแบบหรูๆแพงสุดเลย คือเรามีตังค์ละ ครับ อุ้ย 2,900 เลยเนี่ยเกือบ 30,000 อ่ะ เอ้ยเกือบ 3,000 อ่ะผู้ติดตามอ่ะ เยอะนะ เฮ้ยครับ งดงาม ครับเดี๋ยวเราตัดต่อคลิปต่ออุ้ย 99% โคตรเยอะ โอ้โห อุ้ย 92% เยอะนะ อัปโหลดคลิป โอเคผู้ติดตามเราจะ 20,000 แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราไป ไหนดีวะยังเข้าไปก่อน ซื้อชีสกินข้าวโอเคครับเดี๋ยวเราไป ซื้อคอมพิวเตอร์นะครับผม เอาไปอัปเกรดคอมดีกว่าแบบ อัปเกรดคอมเทพบ้าง เอาไหนดีอันนี้แล้วกันเรามีตังค์อยู่แค่นี้ เดี๋ยวเราเอา หรือว่าเรา เอานี้แล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวเราเอาไอ้นี้แล้วกันเนี่ย สัก 3,000 โอเคหรือว่า 1,000 เลยวะเอา 3,000 แล้วกันแบบ5ดาว โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อไม้ด้วยเลยซื้อไม้ใหม่ นะครับ โอ้โหไม้แพงจัด เอาอันนี้แล้วกัน ของแพงเนี่ยดีแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อจอ โอ้จอโคตรแพงอ่ะ เอานี้แล้วกัน จอ 3,000 เอ้ยจอ 700แล้ว 3,000 ดิ เอา 3,000 เลยแล้วกัน ก็แบบมีตังค์แล้วอะไรเงี้ย อุ้ยจอโคตรแพงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกล้องนะครับ เดี๋ยวโอ้โหกล้องแพงจัดแพง โคตรแพงอ่ะ อันนี้แล้วกัน นะครับพอละเดี๋ยวเราไปที่ห้องเลยนะครับ ไปที่บ้านนั่นแหละ โอเค อุ้ยพอมาถึงละ นี่ไง โอเคครับเราก็ต้องแบบ ทำคลิปไปก่อนนะครับผม ต้องทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 5,000 ถึงเราจะสามารถเปลี่ยนเกมเล่นได้เนาะโอเค โอเคครับเราก็ต้องตัดต่อนะครับ อุ้ย 92% เมื่อกี้9อุ้ย 94% เวอร์โอ้โห 98% เลยแน่ ครับตอนนี้ผู้ติดตามเราก็มาถึงที่ 54,000 ซับแล้วนะครับก็เราสามารถเล่นเกมต่อไปได้แล้ว เป็นเกมที่3นะครับก็เป็นเกมแบบ น่าจะผู้ติดตามเยอะนะเกมนี้ โอเคครับแล้วเราก็ต้อง ทำคลิปไปก่อน แล้วเราก็ไปตัดต่อนะครับ โอเคครับเราก็ต้องตัดต่อ อุ้ยอย่างน้อยนะ 91% ถือว่าน้อยนี่แล้ว 94% อย่างน้อยนะต้อง โคตรน้อยอ่ะ โอ้ย 90% เลยนะเยอะนะ ก็ไม่เยอะอะไรหรอก มาดูกันว่าผู้ติดตามเราเท่าไหร่ นอนก่อน ระหว่างรอก็นอนครับ โอเคโอเค ตื่น มาดูกันเท่าไหร่มาลุ้นกันครับ น่าจะถึงหมื่นนะ หรือเปล่า อุ้ยถึงหมื่นนะ อุ้ย 10,000 เป็นไง โคตรไป 11,000 K 11,000 ซับนั่นแหละ คลิปเดียว 11,000 ซับโคตรเยอะ โอเคครับเรามาทำคลิปต่อเลยนะครับผม โคตรจัด ว้าวทำคลิปต่อตัด ไปโอ้โห 93% ฮึบ 95% 98 ไม่ใช่สิ 89โธ่ หลอนละ นะครับเดี๋ยวเรากินข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มหลอดความเครียดก่อนหลอดความเครียดเราลด โอเค ก็ดูถึงนี้ก็ช่วยกันกดติดตามช่องผมด้วยนะครับให้ถึง 1,000 ซับนะครับผม ก็มาดูกันว่าเพิ่มเท่าไหร่ 11,000 อุ้ย 11,000 ถือว่าเยอะนะ เยอะเยอะเลย โอเคครับเราก็ ทำคลิปต่อเลยแล้วคือแบบไม่มีอะไรมากครับก็ทำคลิปอย่างเดียวครับ โอเคครับเราก็ต้องตัดต่อคลิปนะครับผม อุ้ย 99% เยอะจัด 93% ว้าว ตอนนี้เงินเราก็อยู่ที่ 58K ครับ 58,000 บาท เดี๋ยวอัปเกรดเตียง ไหม อุ้ยผู้ติดตามเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ ผู้ติดตามเรา 12,000 เลยโคตรเยอะ เราต้อง นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เลยออกก่อนไม่รู้ไง ทำคลิปต่อคนดู เราทำคลิปต่อ <coughs> กดทำคลิปต่อนะฮะ ปึ๊บปึ๊บสุดยอด เฟี้ยวจัด เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณแตก เชื่อมต่อสาย ฮะ โอเคครับแล้วกดตัด โหน้อยจัด ปรับ เฮ้ยได้ดี ปรับ ไม่ดีละ อัปโหลดคลิปอุ้ยจะ100,000 sub แล้วว้าว สุดยอด ชีวิตจริงนี่ยังไม่ถึง1,000 sub เลยช่วยกดติดตามด้วยนะ ก็คือ1 ล้าน sub ไม่ไกลเกินเอื้อม โอเคครับมาดูกันว่าจะเพิ่มกี่ sub นะ โอเค 10,000 11,000 12,000 โอ้ย รางวัลใหม่ที่จะได้รับ ก็คือโล่ใช่ไหมโล่แสน sub ว้าวสุดยอด แฮ่ โล่แสน sub อยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะ เงินสด ไม่ใช่น่าจะ เงินรางวัลนี่ไงโล่แสน sub เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลย เราไว้ตรงนี้ อ้าวอันนี้มันด้านหลังนี่ว่ะโอ้โห กดตัว R หมุนโอเคครับอย่างนี้เลยโอเคเรียบร้อย อัปเกรดคอม หากต้องการอัปเกรดไปที่ซูเปอร์ เอ้ย setup อะไรเอ่ย โอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดคอมดีกว่าคนดู อัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดอุปกรณ์ โอเค โอเคครับตรงนี้เลยนะครับ อัปเกรดอุปกรณ์ซึ่งเรามีอยู่ที่ 78K นะครับ ซึ่งก็ อัปเกรดตัวเทพเลยแล้วกัน นี่เลยอัปเกรดไปเลย อัปเกรดเลยแล้วกันเนาะ เอาจอนี้เลยจอ 20,000 อัปเกรดไปเลยแบบเงินก็เยอะแล้วไม่เสียดายตังค์ละ เดี๋ยวเราอัปเกรดคีย์บอร์ดด้วยแล้วกันอัปเกรดคีย์บอร์ด 3,000 พอละ โอเคเมาส์ด้วยละกันเมาส์ อัปเกรดเมาส์ อันนี้เลยเอ้ยหรือว่าเอาอันแพงดีวะอันแพงเลยแล้วกันจะได้ลื่นๆนะครับเอาไว้แบบ ลากหัวลื่นยิงหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมจะได้แบบ ลื่นๆแบบ DPI แบบ800อะไรเงี้ย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ งานของฉันจะขายโทรศัพท์ นายอยากได้ อันหนึ่งด้วยเหรอ ฟังนะเด็กโทรศัพท์มักจะไม่ฟรี แต่ฉันให้โทรศัพท์ฟรี อะไรอ่ะ <sighs> มีโทรศัพท์มาลอง โชคดีไอ้หนูไป ไม่รู้เว้ยเขาทำอะไรวะ เดี๋ยวเราไป cast เกมด้านบนต่อ โอเคครับเดี๋ยวเรา cast เกมต่อเลยนะครับ กดตัว E เพื่อ cast เกม โอเค ครับเราสามารถเล่นเกมต่อไปได้ละซึ่งผู้ติดตามเรา100,000นั่นเองครับเราสามารถเล่นเกมต่อไปได้ละ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณแตกบ่อยจัด ครับหลังจากนั้นเราก็ตัดคลิปต่อเลยนะครับผม ซึ่งก็ต้องตัดคลิปแบบ คลิปมันดีๆ การแก้ไข ครับตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ 112,000 ซับละ เราต้องมารอดูว่าคลิปนี้ผู้ติดตามจะถึงเท่าไหร่ 7,000 8,000 9,000 10,000 15,000 16,000 17,000 18,000 20,000 20,000 20,000 26,000 sub เลยแน่ เยอะนะ โอเคครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ 150,000 sub แล้วนะครับ ซึ่งเราจะอัปเกรด นี่ครับ โต๊ะเล่นเกมนะครับ นี่แหละ ป้าบเข้าไป อัปเกรดเตียงด้วยนะครับ อัปเกรดอะไรดีไหมวะ ยังแล้วกัน ทำคลิปต่อ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำคลิปไปก่อนนะครับผม คนดู นี่ นะครับ ตัดโบ๊ะ แล้วก็ตัด ปึ๊บ ว้าว 95% เยอะนะ โอเคครับ อัปโหลดและเผยแพร่เลยนะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ 183,000 ซับละ เยอะอยู่ เยอะแหละ เดี๋ยวเราอัปเกรดเตียงก่อน ลบเตียงนี้ไป แล้วก็อัปเกรดเตียงไหนวะ อ๋อ ในเตียงวะ ไม่ใช่ ในเตียงวะ ในเตียงอ๋อ นี่เตียง มันก็เขียนบอกอยู่นี่ว่ะ เอาเตียงไหน เตียงนี้ดีไหมเอ่ย โอ้เตียงไม้อะไม่ชอบเตียงไม้ว่ะ ไม่ค่อยชอบเตียงไม้เท่าไหร่ เอานี้ดีไหมวะ คิดอยู่เนี่ย ไม่เอา เอาเตียงนี้ โอ้อันนี้ยิ่งแบบยิ่งไม่เอาเลย อันเอา โอ้โหโคตรแพง เอาเตียงนี้แล้วกัน เตียงนี้เท่าไหร่ 4,000 ใช่ไหม เอาเตียง 4,000 แล้วกัน อุ้ยเหมาะเลยเอานี้เลย ชอบจัด นะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปต่อนะครับผม โอเค งดงาม ว้าว ครับ แต่ตัดคลิป อุ้ย 100% เวอร์ เอาดี ไป 90% ได้อยู่ โอ้ 88% ได้ 100% แล้ว ภูมิใจละ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ 210,000 กว่าซับละ เป้าหมายเราก็คือ 1 ล้านนั่นแหละ ว้าว 90โอเคครับมาดูกันผู้ติดตามเราจะเพิ่มเท่าไหร่ 10,000 15,000 18,000 10,000 20,000 29,000 30,000 โอ้โห 32,000 sub ว้าวโอเคครับตอนนี้ผู้ติดตามเราก็500,000 sub แล้วนะครับผม ก็อันนี้ก็คือของที่ได้มานานละไอ้ทองข้างๆนั่นอะ ได้มานานละแต่ผมไม่ได้ใส่ไง ซึ่งเราสามารถเล่นเกมต่อไปได้ละคือผมก็แบบเล่นมาละ ก็มันจะเพิ่มอยู่ที่ 40,000 sub นะครับ ต่อคลิปก็ถือว่าเยอะนะ ก็ แต่เป้าหมายเราก็คือ จะไปอัปเกรดคอมนะครับเป้าหมายตอนนี้ เราจะอัปเกรด จอนะครับหรือ อัปเกรดคอมเลยนะ ซึ่งเรามีอยู่ 300,000 นะครับถือว่าเยอะนะ อัปเกรด คอมหรือว่าอัปเกรดกล้องดีวะ อยากได้เก้าอี้อ่ะเก้าอี้ มีเก้าอี้ขายไหมไม่น่ามี ว้าวซื้อกล้องเลยกล้องนี้ ชิบหายโคตรแพง แล้วแพงเกินไง โอ้คอม คือแพงจัดอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โคตรแพง แพงจัดน่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมอะไรเงี้ย แต่แพงเกินครับเราน่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ น่าจะอีกไกลอ่ะ อันเอาจอนี้เลยกัน2จอ โอเคครับ2จอแล้วก็คอมนี้ จัดไปเลยครับ เรามีอยู่ 100,000 กว่างั้นเราจัด คีย์บอร์ดด้วยแล้วกัน ป้าบไป เมาส์คือ ยังไม่เอาแล้วกันเนาะ หรือว่าเอาดีวะ เรามีเมาส์เทพอยู่แล้วนะครับลื่นหัวแตกนะครับนั่นเดี๋ยวเราซื้อกล้องนะครับ โอเคครับเงินหมดละ นะครับเดี๋ยวเราไปทำคลิปต่อนะครับเอ้ย โอเคทำคลิปต่อดีกว่า ก็จะซื้อโทรศัพท์เมื่อกี้แต่น่าจะเงินหมดก่อน น่าจะไม่พอ งั้นเดี๋ยวเราทำคลิปก่อน อันนี้ คืออะไรอ่ะ คอมเมนต์ delete อะไรปะ delete อะไรคอมเมนต์คือหยังวะ ไม่เข้าใจ คือผมก็โง่ด้วยไง โอเคได้ละ โอเคกดลบไป ยอดเยี่ยม โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวจัด ตัดอุ้ย 95% เยอะจัดนะเยอะนะเยอะนะ โอ้โหแม่ง เริ่มเหนื่อยแล้วท้อ เห็นไหมเริ่มเหนื่อยท้อโอเคครับ อัปโหลดเผยแพร่คลิป ว้าวผู้ติดตามไปถึง1 ล้านซับแล้ว ว้าว โอเค เราจะได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ 10,000 30,000 40,000 50,000 60,000ไหม 60,000โอ้โหไม่ถึง ทำคลิปต่อ ปับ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  นิสคืออะไรเอ่ย ครับตัดครับเป้า 86.9 89.9 89.3 ว้าว โอ้ยครับ ก็อัปโหลดคลิปก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเรากินอาหาร เรากินนี้พอละ คือแบบซื้อเยอะเกินมันก็มีค่าเท่าเดิมนั่นแหละ ซื้อแพงก็มีค่าเท่าเดิม ซื้อโอเคครับ อัปโหลดคลิปเลย อัดคลิป ปับปับปับโอเคเฮ้ย 63,000 โคตรเยอะอะ เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณแตก เอาทำไมลากไม่ได้อะ เอา ลากไม่ได้วะ อนุญาตรีเกมนะครับน่าจะต้องรีเกมก่อนโอเค โอ้ยครับกลับมาแล้วนะครับผมอ๋อเนี่ย delete like delete comment คือลบคอมเมนต์ที่ด่าเรานั่นแหละ น่าใช่นะแล้วกูจะลบอันนี้ทำไม คุณลบความคิดเห็นที่ดี อ๋อ ครับ ยอดเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก นะครับตัดต่อตัดอุ้ย 99% 97% 89% ถือว่าดีอยู่ เวลาเราเล่นแค่เล่นเกมใหม่อะ มีแค่เล่นเกมใหม่ทั้งทีวิ มันเล่นท่าอะไรวะน่ะเล่นท่าเยอะนะเราอะ ฮะ เยอะนะเราอะ เอาครับเดี๋ยวเรานี้เลย ตอนนี้เราก็ผู้ติดตามอยู่ที่ 700,000 ละ นี่ไงต้องลบคอมเมนต์ที่ด่าเรา ดูมันด่าดิ ด่าโคตรเจ็บอะ วิดีโอ นี้ อะไรวะ มันด่าอะไรวะ ด่าเจ็บจัดอะ โอเค กดลบอันนี้ไป โอเค ครับเดี๋ยวเราทำคลิปต่อเลยนะครับผมที่ตามเราก็จะถึง1 ล้านซับแล้วนะครับ ก็จะเป็นจบ EP นี้นะครับ ก็แบบ โป้ง โอ้ยครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็จะถึงแสนแล้วนะครับ ก็ 70,000 ซับ นี่ไง ถึงแสนแล้วรางวัลใหม่ที่คุณได้รับ ที่ได้รับ ก็คือน่าจะโล่1 ล้านซับนะครับ ก็ถึง1 ล้านซับแล้วนะครับ ก็กดไลค์ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะใกล้จะจบละ ก็เชิญกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย ก็อยากถึงล้านซับนะครับ เหมือนในเกมเลย แต่ก็น่าจะอีกนานครับ ก่อนอื่นก็กดไลค์ กดติดตาม ก็การติดตามก็ติดตามให้ถึงสัก1,000 ซับก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอัปเกรด ชั้นวาง เอาอันนี้แล้วกัน นี่ 5,000 มันเหมือนผึ้งเว้ย มันเท่ดี อันนี้แล้วกัน วางไว้ตรงไหนดีวะ ฝั่งนี้ดีไหม มันรกเกินอ่ะ ไม่ชอบ น่าจะรกเกินไหมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ป้า เอ้ย ลบอันนี้ออกกันเลย ลบออก ก็ใช่ไป โอเค โคตรเท่ โอ้ครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยครับ ให้ถึง1,000 ซับด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่ครับ บาย ไปละ บาย